พี่น้องฟังสอน
เพิ่นมาฟังค่ะมันเมาเหล้าบ่แล้วค่ะเดี๋ยวนี้ มื้อหนึ่งหักที่ฟ้าใหม่ผุนไปบ้านไปนอน
บอกฟังกัดสิสอย
อุ้ย
เพนนกแต่แก่บินควงป่ายว่า
บ่มีต้นหว่าค่ะแล้วก็บ่มีต้นไม้จักต้นพร้อมหัวแรงเว้นน่ะ
เป็นหยังขนอมอยู่เนี่ย
สมัยสมัยนี่สมัย พัฒนาเขาเอาไปตะพืด
อุ้ย
อันซุ่มบ่มีความเกิดเอาได้แต่ผัวเจ้าของอันนี้ก็ซา
อ้าวอ้าวมึงเป็นอะไรแตนตอดของมึงดิ
มันมาเห็นหนูพี่ไปยินติพี่เบือ
โอ้ยเขาไม่ได้ว่ามึงจักหน่อยนะสิหมอลำซิ่งนี่เขาต้องมีโอมีสอยมันเป็นศิลปะ
ครับแม่นแม่น
เขาไม่ได้ว่ามึงจักหน่อยเด้นี่เอ๊ะอีหีบ่มีความคิด
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยว
เป็นยังละ
ให้ลาสวยทั้งนี้ คุณเป็นจำนวนนี้ สวยสวย สวยสวย
มึงสิสอยมึงสิหัวเด้อนี่
สวยสวยมวนเลยเด้มือนี่มวนเลยเด้มือ
เออ
เฮ็ดจังได
นี่จากปาดหีนึกขึ้นทั้งผาดตกลงมาคือก้อยไผกระซังนี่
โอ้ย ตกถือขวยมดแดงไฟให้มันจ่อหีมึงโผล่ได้ไหม
อาจารย์ยาได้ครับอาจารย์ ใช่
เอาเต้เต้เต้
ครับพี่น้อง มาเบิ่งศิลปะการฟ้อนของหมอลำขอนเก่นกับสาธิตโดยคุณเล็กนิลวันพร้อมทั้งเสียวินกับคุณรูปหล่อโอ้ยพี่น้องเอ้ยอ่อนช่อยงดงามเหลือเกิน
เอาแท้เดี๋ยวนี้เขาจะไหน
แต่ว่าแม่นสีมันเป็นศิลปะการฟ้อน
เสียบ ป้าเสียงไม่เอาดิทะเบียน
โอ้ยปั่นตะแกรงลงสีพี่น้องเอ้ย
เอ๊ะเอ๊ะ เมื่อกี้มันกูหลบมาตั้งเราหันนี่เนาะ
คนบ้านเฮามวนให้น้อพอกันอารมณ์ตาฉันละช่วยกันสุดแรงภูมิเนื้อภูมิใจก็ช่วยกันจัด
เนี่ยเบียนเบียนมึงแล้วเบียนมึงแล้ว
ระวังระวัง
บอกเอาบอกแกงเอาทำเองทั่วเธอ แนวหันวันนี้เล่นสนุกจริงๆมีหมอลำสิ่งเบิงละตกอกตะลึงเทิงเด่นเทิง คนกระสุดสับเด็ดจังหวะจะเชิงกระดึงใจจริงๆยาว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 เด้อใจเด้อเด้อใจเด้อเด้อใจเด้อเด้อเด้อใจเด้อ
เออ
เอามาคักมั้ง
เป็นจังไดแอลส่งว่ามัน
พี่สี่ มันจงถีบกูคักแต่บัด แม่มเต็มตูดกูเลยเบอร์สี่สิบสาม
เห็นผู้สาวมาหาได้ดีสั่งแม่มึงเถอะมาดูเงี้ยมันก็มาเล่าเรื่องสิเทีย เมียไปมาเล่าไอ้ทุบห แม่มที่มึง
ระวังไว้ให้เจ้า
ใส่มารับการสิ่งอยู่ใส่
นี่แหละค่ะหมอลำก่อนสิ่งนะคะ
คุณมาขนาดคุณมารับการสิ่งดอกนี่
เอาหมอลำยังสนายเก้
อีหมอรับกว่าคน
ว้า
มารับการสิ่งมาผู้หายปานนี้ทั้งอ้วนทั้งหนาไงเฮ้ยไม่เป็นหมองามจักเทีย
เจ๊ขา
แม่นอยู่แม่
เจ๊เบิ้งมองใดเจ้าขวานหนูบ่สวยเจ้าขวานหนูบ่งามค่ะเจ๊
มึงบัดเนี่ยบัดตัวมึงเลยอีหนาเป็ด
เห็นหนูเป็นจังสี่หนูกับมีของดีนะคะ
ของดีอย่างคะ
ของดีอยู่หมองนี้เฉพาะสะโพกนี่นะสามสิบหกนี่นี่นี่
ปัจจาจาที่หกเพราะกูแปดสิบเพี้ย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 อ่างพี่น้องอยู่
ยี่สี่
อย่าง
มึงมึงแพ้
แพ้
มึงแพ้แม่เฮ้ย
แพ้ผู้ใด
นู่นแม่ใส่แว่นเนี่ยเก้าสิบเลย
ว้า
โอ้ยเสียงที่สมพู่บางอย่างดีเนาะ
สีเดียวกันสีเดียวกัน
อุ้ยสิตะกี้สามรอนน้ำมูลจะเทียบบ่ละเมียเอ้ยคิดตั้งไหน
สะโพกนี่สามสิบหกเป็นบ่คะแต่ว่าหน้าอกนี่สามสิบสี่
แย่ มีตะป้องหนักอะน้องแท้แปลก็บอกเห็บหมานี่ค่ะ
ส่วนหืมน่ะบ่ท่านในวัดประเจเขาไปวัดวัดวัด
โอ้ อันนี้พี่วัดให้เองอะน้อง
บ้าตองบ้าตองบ้าเห็บกูเนี่ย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 
ปาดอีสีมึงล่างของมึงบ่
มันไม่ของน้ำร่างละมึงนี่
ปานลั่นมันว่าของมึงแม่
วิ่งไงตี
เหม็น
คุณพี่คะ
เอ๊ะกินมึงกับกินปลาหมึกกันเดียวกันเลยเฮ้ย
เป็นตะกินดิเสีย
โอ้ยกูจะกินปลาหมึกไปหาปีกูจะกินได้บ่เนาะ
ตกลงว่าสิจ้างบ่คะพี่
จ้างเลยครับพี่ทุ่มเบิดหัวเลยสำหรับน้องเล็กเด้อ
จ้างอีหลีบ่พี่แต่ว่าเขาสิมาจ้างหมอลำเทื่อหน้าเทื่อรุ่นนั่นอย่าส่งเมียเถาๆมานำเด้อพี่เด้อ
จ้า พี่ไม่เอามาพี่จะยัดมันเข่าเบ้าไว้ขวัญ
จ้า
ส่งเก่งแต่นะ
วันนี้เลยขอตัวเขาไปพักผ่อนกันนะพี่มีอย่างจังคุยคุยกันเมื่อการเมื่องานเดียวกันได้นะพี่เนาะ
อ่า
ก่อนจากเล็กมีของฝากมาให้
อุ้ยของฝาก
เอาอย่างไปสองเซน
โอ้เอาไว้พี่ดีทำเรียน
บอเอาไปนั่งเล่นละสิลูกว่าเป็นห่วง รักนะเด็กโง่
ไม่ได้แดกกูหรอกมึงขึ้นหลงมาซื้อ มึงยังมาประยอมใส่กูวินมือนี่
ไปก่อนนะพี่วิน
จ้า
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปลงตำๆคุยแข็งทางหน้าผากกูนะ
สวัสดีค่ะเจ๊
ว่าผิดตาที่หาในแห้ง